สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆนะครับ โดยการเชื่อมต่อเว็บไซต์ WordPress ของเรานะครับ เข้ากับ Dialogflow นั่นเองนะครับ Google Dialogflow นะครับ ใช้งานฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆ และฟรีแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมีเว็บไซต์ที่อยู่บน WordPress หรือว่าเป็นเว็บไซต์ WordPress เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ของผมนะครับ codingduckth.com นะครับ ทีนี้เราต้องมี Dialogflow นะครับ เพราะว่าเราจะเชื่อมต่อกับ Dialogflow นะครับ เราก็ search Google เลยครับ พิมพ์คำว่า Dialogflow นะครับ แล้วคลิกมาที่ Dialogflow Console Google นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปสร้าง Intent ใหม่นะครับ สร้าง Agent ใหม่ 1 อันนะครับเดี๋ยวผมสร้างใหม่ให้ดู ก็ล็อกอินบัญชี Google ให้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้ตั้งชื่อ Agent Name นะครับ ผมก็จะใส่ไปว่า Word Chatbot WordPress แบบนี้เลยนะครับ Chatbot WordPress จากนั้นกดสร้างนะครับ แล้วก็รอมัน create ให้สักครู่หนึ่งนะครับ วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าดูผมไปก็จะทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าดูจนจบ ในส่วนของการสร้างเว็บไซต์ WordPress ตรงนี้ผมขออนุญาตข้ามไปนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ Dialogflow ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในการสร้างล็อกอินต่างๆ ก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าให้ create first one นะครับ intent แรกของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง intent ขึ้นมาก่อนนะครับ ทางด้านขวาบน intent เนี่ยก็เหมือนเป็นการตั้งหัวข้อสนทนาหรือว่า dialog ที่เราต้องการจะให้บอทมันเรียนรู้แล้วก็จะให้มันตอบกลับอะไรกลับไปหาผู้ใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับเราจะ create intent ขึ้นมา 1 ตัว คลิกขวาเลยนะครับ ตั้งชื่อ check connect เช็คว่ามันเชื่อมต่อหรือยังนะครับ ตรง train นะครับ ตรงนี้ก็คือจะให้บอทมันเรียนรู้คำว่าอะไรนะครับ ใน intent นี้ก็กด add นะครับ ผมจะให้มันเรียนรู้คำว่า มายังเชื่อมต่อ หรือยัง สองคำก็ได้นะครับ ตรงพารามิเตอร์นะครับ เราก็สามารถนำพารามิเตอร์หรือ action เนี่ยเก็บไว้ในตัวแปรอะไรบางอย่าง แล้วก็ส่งไปทำอะไรต่อได้นะครับ ตรงนี้ขออนุญาตข้ามไปนะครับสำหรับมือใหม่ ก็เราไปดูตรง response นะครับ ก็คือเรา train ไปแล้วว่าถ้ามีคำพวกนี้มานะ มายั่งหรือว่าเนี่ยอันนี้เป็นพารามิเตอร์นะครับ มันก็จะเก็บอยู่ใน parameter name นะครับ ตรงนี้ลบออกไป ผมก็จะให้มันเรียนรู้คำว่าเชื่อมต่อหรือยัง แล้วก็มายังนะครับ เมื่อมันรับ 2คำนี้ ก็จะให้มันตอบ response กลับไปว่า เชื่อมต่อแล้วครับ มาแล้ว ถ้าเราใส่หลายหลายคำตอบนะครับ มันก็จะสุ่มตอบให้เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้กด save อย่าลืมกด save ทุกครั้งนะครับ ในการแก้ไขใน intent อ่ะทีนี้เรากลับมาหน้าแรกของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราได้แชทบอทขึ้นมา 1 ตัว เราสร้าง intent ตามความต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปใช้ใน WordPress ของเราได้อย่างไรนะครับ ให้เรากลับมาที่ WordPress แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมล็อกอินแล้วนะ ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วก็ไปที่หลังบ้านนะครับ แผงควบคุม ไปที่หลังบ้านนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินก็เว็บไซต์ตัวเองแล้วก็ /wp-admin แล้วมันก็จะให้ใส่ user password นะครับอ่ะเมื่อเข้ามาหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปโหลดปลั๊กอินอะไรก็ได้ ที่เป็น header footer นะครับ add plugin ให้เราค้นหาเป็น header ก็จะเห็นว่ามีหลายตัวนะครับ Elementor header footer อันนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ insert header footer custom code snippet อันนี้ก็ใช้ได้นะผมใช้อันนี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว เพื่อนๆก็ใช้อันนี้เหมือนผมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมโหลดไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไม่โหลดซ้ำเพราะว่าเราจะได้สคริปต์ชุดหนึ่งนะครับ มาวางใน code snippet ของเราหรือว่าปลั๊กอินตัวนี้นะครับ เราจะเอาโค้ดจาก Dialogflow เนี่ยมาแปะลงในWP Code ตรงนี้นะครับอ่ะผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปที่ปลั๊กอินนี่ code snippet ละผมก็คลิกมาที่ header footer นะครับ ตรงนี้ปุ๊บอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ header ทีนี้ให้เราเลื่อนลงมาดู footer นะครับ เราจะเอาโค้ดที่ export จากDialogflow มาแปะตรง footer นะครับ ให้เรากลับมาที่ Dialogflow ของเรา แล้วคลิกมาที่ integration นะครับ ซ้ายมือ เลื่อนลงมา จะเจอคำว่า Dialogflow Messenger Beta ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเลยปุ๊บ ทีนี้กด Enable นะครับ ก็คือเปิดใช้งาน เราจะใช้ Dialogflow Messenger นี้แหละ ในการฝังลงในWordPress ของเรานี่ เราก็จะได้สคริปต์ขึ้นมา 1 ชุดนะครับ โดยการกด Copy ไม่ต้องกด Disable นะครับ กด Copy โค้ดชุดนี้ไปใช้งาน วางลงใน footer แล้วก็กด Save Save Change นะครับ ทีนี้ผมจะกลับมาดูที่เว็บไซต์ว่ามาหรือเปล่า ถ้าสังเกตเห็นขวามือจะมาแล้วนะครับ เป็นรูปไอคอน Dialogflow แบบนี้ Greeting นะครับ Greeting ก็คืออันนี้เราไม่ต้อง disable นะ เรา close ไปเลยนะครับ Greeting ก็คือ welcome นะครับ มันจะ greeting ออกมาแบบนี้ ทีนี้เราลองถามคำถามที่เรา train ไว้นะครับ ก็คือมายังปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะตอบตามที่เราสร้างไว้ใน intent แรกเลย intent แรกเลยก็คือ check connect นะครับปึ๊บ มายังตอบไวด้วยนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ Chatbot WordPress อันนี้เป็นชื่อโปรเจกต์นะครับ ทีนี้ผมก็สร้าง intent ขึ้นมาใหม่แยก 1 ตัวนะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นinfo company ถ้ามีลูกค้าพิมพ์มาว่า คุณทำเกี่ยวกับอะไร บริการของคุณ บริการ เราก็ใส่ดักไว้หลาย ๆคำนะครับ แต่ว่าเยอะ ๆ ยิ่งดีนะครับ ให้มันตอบกลับมาว่า เราขายคอร์สเรียน ออนไลน์ เกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรม ขายหนังสือคอมพิวเตอร์ ประมาณนี้พอแล้ว ผมมีข้อเดียวนะครับ กด save กด save ไปแล้วนะครับ โอเค กด save แล้ว ทีนี้ผมก็มาทดสอบที่แชทบอทเราลอง refresh มาหนึ่งที ผมเป็น user พิมพ์บริการปึ๊บเห็นไหมครับ เราขายคอร์สเรียนออนไลน์เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมขายหนังสือคอมพิวเตอร์ แค่นี้นะครับ มันก็จะตอบตามที่เราเซตไว้แล้วนะครับ ใน Dialogflow ใช้งานฟรีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไร ถ้าเพื่อนๆ อยากจะใช้งานแชทบอทผมก็แนะนำ solution ตรงนี้อาจจะตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคนที่ไม่ได้มีคอร์สหรือว่า budget สูงๆนะครับ เพราะว่าปลั๊กอินในแต่ละตัวที่เป็นแชทบอทที่อยู่ใน WordPress เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ อันนี้อาจจะมีผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเสียเงินหมดนะครับ เพราะว่ามันก็มีค่าบริการในการ ปล่อยปลั๊กอินออกมาใช้ฟรีนะครับ เขาก็จะเก็บเงินหมดเนี่ยพวก AI Chatbot อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็เก็บเงินหมดนะครับ แต่ว่า Solution ถ้ามาเชื่อมต่อ Cross กับ Dialogflow ตรงนี้ใช้งานฟรีนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้งานอยู่แล้วก็ตอบโจทย์สุดๆด้วยนะครับ ในส่วนของรูปแบบการตอบกลับนะครับ ตรงนี้มันไม่ได้ตอบกลับแค่ข้อความอย่างเดียวนะครับ มันสามารถ customize เป็น JSON เป็นการ์ดเป็นอะไรได้นะครับเนี่ยก็คือ custom payload เนี่ยเราสามารถเขียนโค้ดที่เป็น payload ลงไป custom ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเป็น button เป็น carousel อะไรต่างๆ สามารถเขียนลงไปได้นะครับ ตรงนี้ เรียกว่าการตอบกลับในหลากหลายมากๆนะครับ แล้วก็การ custom หน้าตาแชทบอทตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ โลโก้สีต่างๆนะครับ สีชมพู สีเหลืองสามารถ custom ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อ Dialogflow เข้ากับ WordPress ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าชอบเทคนิคง่ายๆดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ